เห็นหัว
สบายด
สวัสดี
พี่น้องสบายดี
พี่น้อง
มื้อนี้ก็วันนาลีก็มาเยี่ยมยามเนาะพี่เล็กพายายไปโรงพยาบาลแล้วแล้วก็พี่เล็กก็เลยพาแวะมาเฮือนเพิ่นแล้วก็จัดแจงข้าวปุ้นพากันเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะอันนี้สำเร็จแล้วก็ได้มากินถ่ายคลิปให้พี่น้องมาอยู่มากินนำกันเนาะบัดนี้ก็สิได้พากันกินเด้อพี่น้องไปเด้อมากินนำกันเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นน้ำกันพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อแซ่บแซ่บเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำน้ำหยังพี่
น้ำยาปลา
เออ
อืม
น้ำยาป่าอยู่บ้านเราเฮ็ดอันน้ำน้ำกะทิแซ่บหลายเอาแม่บัดเอามาไข่ลูกหมอ
อันนี้กันเลย
มีมะเขือผักยาวผักผักสะระแหน่ผักถั่วงอกพี่น้องแล้วก็ผักบัวละพาโหระพาไข่ให้ในพี่อืมอายหวนมีตีนไก่นะตักเอาไผเอามันเลยเด้อบอกเจ้าภาพแขกบอกเจ้าภาพตักเอาไผเอามันเลยเด้อวะ
ตักเอาเองเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บเป็นตาอร่อยมีตีนไก่อีกโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำเด้ออืมบ่ทันได้มาจ้าเทื่อมื้อนี้น่ะมาเห็นเรือนพี่เล็กมาเยี่ยมยามเพิ่นเลย
เว้าดังๆเนี่ยเพิ่นบ่ได้ยิน
พาอั่นคุณยายไปโรงบาลไปอั่นข้อยก็เลยว่าเพิ่นเลื่อนเลื่อนนัดแล้วพี่เล็กก็ไปไปเมือพู้นแล้วก็พี่เล็กก็ซื้อข้าวปุ้นมาจัดมาแจงสู่กินพี่น้อง
ค่อยสิไปส่ง
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วอันนี้
ค่อยสิไปส่งบ้าน จากนี้ไปสี่สิบหลักนั่น
เออแม่นบ่
สี่สิบหลักอืมเอิ้นคือเขาบ่กิโล
อยู่พู้นก็สี่สิบหลักคือกัน
สี่สิบหลักฮอดบ้าน
ซุมเจ้าเอิ้นกิโล
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้ออืมเยี่ยม
แซ่บแซ่บ
ฝีมือ
ใช่อันขึ้นอีกคนนี้บ่
ทั้งสวยทั้งอัน
ขึ้นอีกไหมแงนหน้าอีกไหม
แต่แล้วมันสิล่ม
เหรอ
ดีที่สุดละ
ลองข้อกันพี่น้องนางเอกกินน้ำส้ม
ตัวสำรองกินน้ำเป๊ปซี่
ตัวสำรองกินน้ำโคกแบบสิ
พี่น้องแซ่บหลายมันแซ่บ
นะกินบักเพชรมัน กินบักเพชรกินบักเพชร กินก้อนหล่นผู้ใดกินซ่า ทางนี้กินเร็ว
อืมแซ่บ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้น
ทางนี้เอิ้นขนมเส้น
ผู้นี้เอิ้นขนมเส้นผู้นี้เอิ้นข้าวปุ้น
ผู้หนึ่งเอิ้นข้าวปุ้น
เถียงกันอยู่พี่น้อง ขนมเส้นมาดูข่อยบ่จักขนมเส้น
ให้เพิ่นกินน้ำแน่นเอาหั่น กะปิ <laughs> กินนี่กิน กินคำใหญ่ๆมันค่อยเป็นตาแซ่บม่วนผักใส่น่ะ
วันนาลีกินเป็นตาแซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งแต่อ้วนน่ะติ
<laughs>
ว่า เอาน้ำจิ้มก็ได้จ้ะ
อืม อืม
เนี่ย
สุดยอด
บอกพี่ กินเพื่อพี่น้องบักเพชรปลูกเองพี่น้อง
ขอมายามเลยๆนี่เด้อ
โอ้ยมาขยันมากอะมาสู่มือ เพี่พี่น้องบัก บัก บักเพชรปลูกเองเพี่บักเพชรปลูกเอง
เพชรก็ปลูกเอง
ลองดู มันสิอยากน้ำได้ปะเนี่ย
อือฮึ
วันนี้กินเบิดนี่ค่อยกลับบ้านนะ กินบักเพชรเบิดนี่ค่อยกลับบ้าน
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
พูดนะ
ตีนไก่ ถ้าพี่น้องกินแบบแซ่บๆ
นับแข่งกัน
อืมบาทเดียวเลย
แซ่บคักพี่น้อง อืม
ตีนไก่ต้มเปื่อยๆพี่น้อง
ตอนเนี้ย ม่วนเส้น ว่ามึง ใบแถวเนี้ยไงครับเนาะ กินแล้วแล้วห่อเมื่อกินบ้านน้ำเด้อ
จ้า
ห่อเมื่อกินบ้าน ยกหม้อขึ้นรถไปเลย มาอีกค่อยมาส่ง
ก็มาขอบใจหลายๆ
ขันแซบยกหม้อไปเลยนะยกให้
<laughs> โอ้ยเมื่อมื้อนี้มื้ออื่นมายามอีกได้แบบนี้ น้องพี่น้องเนาะ เมื่อมื้อนี้มื้ออื่นมายามอีกแล้วพี่เล็ก
มา บ่ว่า
เพิ่นก็เป็นพี่ใหญ่
เป็นเป็นพี่รอง
ใจดี เป็นพี่รอง
เป็นพี่คนกลาง
เป็นผู้สอนงานทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ฝึกผู้แอบอาหารการกินมัน พี่คนนี้เป็นผู้แนะนำพี่น้อง วันนาลีก็มามาแต่โตมาแบบ
มาบ้านเรายังโทรไปบอกอยู่ไหม ที่คิดค่าบอกด้วยนะ
ไปทุกอย่างได้น้ำพี่
ที่คิดค่าสอนเด้
เพิ่นแอบเพิ่นสอนให้จ้า
มาฮอดบ้านเรายังโทรมาถามกันอยู่ อันนี้ใส่อีหยังแน่วะท่าน เดี๋ยว เดี๋ยวเวลากลับฟังพุ่นต้องคิดค่าสอน
ได้นะพี่น้องนะ เยี่ยมเยี่ยมผู้ฝึกที่ที่เก่ง เพิ่นก็เป็นคนรู้ทุกอย่างพี่เนพี่เล็ก อันเมื่อนางก็จะเอิ้นว่าเมื่อนางได้อยู่อยู่พุ่น อันนี้นะเมื่อนาง
เป็นมือนะ
มันก็งามอีหลีเนาะ โอ้ยค่ะพี่น้อง
พี่น้อง วันนี้กินบ่เป็นซ้ำ แบบ
อืม เห็นเขาเจ้ากินซะอ้าวสะอาดจะบ่กล้ากิน
เก็บอยู่หัวเนาะ ปลอดสาร
ปลูกเอง
ไม่ได้ปลูกเกิดเอง
อืม
เกิดเอง
บ่ได้ปลูกเกิดเองอีกพี่น้อง
อืม
ถ้าหาปลูกยังว่ามันบ่ธรรมชาติดันเกิดเองว่ะ
อันนี้เป็นเป็นมะระขี้นกธรรมชาติเขาบ่ค่อยปลูก ถ้านี่บ่ค่อยปลูก
อืม
ถ้าถ้าปลูกจะเป็นพันธุ์ใหญ่ไหม
สุดยอดเนาะ สุดยอดแฮะ
พันธุ์ใหญ่ปลูกเอง
ของมักของชอบพี่น้องเอ้ยขอบคุณ
อันนี้จิ้มก็ได้แต่ให้เบิ่งดู
ได้ อร่อยมากๆ กะปิ สูตรแซ่บ
บอกคุณยายไปนอนในบ้าน คุณยายกินเผ็ดบ่ได้ย่านอยากน้ำ
<laughs>
<laughs> คุณยายนอนอยู่ในบ้าน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยผักก็ครบชุดมีผักบัวละพาผักโหระพาแล้วก็ถั่วงอกถั่วฝักยาวและสะระแหน่
อีตู้
แล้วก็อันผักอันมะระบ่มักมะระ
เอาผ้ากินนั่น ไปเฮ็ดเด้อไปฮอดบ้าน
สุดยอดแซ่บ
เฮ็ดเป็นบ่สุดน่ะ
จ้าเป็นแล้ว เสียดายบ่ได้ถ่ายอั่นตอนเฮ็ดสูตรพี่น้องเอ้ยมาแต่ อุกลุกลือพากันลืมแล้วแล้วๆจั่งมาถ่าย
แล้วเมื่อหลังค่อย เริ่มเฮ็ด
<coughs> กินข้าวปุ้นแล้วก็มีพี่เพิ่นก็ได้แนะนำอีกสูตรเด็ดเคล็ดลับสำหรับสองสองอันเอื้อยน้องนี่นะก็มีหมักมี่เนาะหมักมี่ที่ว่าสุกบ่คักปานใดเลยพี่เล็กเพิ่นก็สิสอนวิธีทอดให้เพราะว่าเราอยู่พู้นเราก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหมักมี่น่ะมีแต่เอามาเนียนกินซื่อๆมาเนียนกินกับเอามาสุกกิน
แก้เผ็ด เอาไปหั่น
<coughs> เพิ่นสิสอนให้สมมุติว่าหมากมันบ่สุกเพิ่นสิเอาแบบใดจบคลิปตัวนี้แล้วก็สิได้ไปเรียน วิธีเฮ็ดวิธีทำแล้วก็ทอดหมักมี่เนาะพี่น้องเพื่อได้กลับ เวลาเมือบ้านก็พอรู้จักหลายหลายแบบหลายวิธีว่าหมักมี่มันกินได้แบบใดแหน่ยังมีแต่สุกกับถ้ากินสุกเบิดเท่านั้นทางนั้นบ่จักว่าเฮ็ดทอดกรอบเป็นอีก นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ <coughs> บ่ออกจากบ้านบ่เห็นแดนด่านแดนไกลเพิ่นว่าบ่ไปหาเรียนก็บ่ฮ้อนมีความรู้มาแล้วก็พอได้ได้มาเจอพี่ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้
โชคดี อืมโชคดีมาเจอแฟนคู่อีกดิ
<laughs> มาเจอแฟนครูใจดีเพิ่นก็ได้มาสอนให้บ่ว่าการบ้านการเรือนแล้วก็อาหารการกินแล้วก็การเฮ็ดแล้วเพิ่นพี่เล็กตัวนี้ว่าจั่งใดพี่เล็กของเราก็อยู่พู้นเราก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกอาหารบ้านเราของเราแต่ว่าอยู่พี้มันก็คือว่าแหละพี่น้องหลายหลายอันก็คุณยายแหน่เพิ่นก็แนะนำตลอดเดะ ผายผูกแขนเส้นนี่มันเออ หลายปีแหละ
ไปเอื้อนเอาพุ่นจ้ะ โอ้บ่มา
ตัวนั้นบุษาว่าอยู่คัน <coughs> ว่าบนนอน แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย
อีกจักหน่วยกันเด้อ
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ <coughs> แม่แน่อยากตำจอก